สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่รับชมคลิปและผู้กดติดตามผมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีพระ มาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมอีก คลิปนึงนะครับ แต่วันนี้ผมจะนำเสนอเป็นพระ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นเนื้อเขียวแล้วก็ มีสภาพที่สวยงามนะครับ สวยงามแล้วก็ มีความ คมชัดลึกนะครับ ตามแบบฉบับของพระรอด เนื้อเขียวนะครับ เป็น เป็นพระรอดที่ ส่วนมากจะพบหาน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นเนื้อ แดงนะครับ เนื้อแดงเผา ก็ มีมวลสารที่ดูดูแล้วก็สวยงามนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม ลักษณะของเนื้อนะครับ เนื้อก็เขียวนะครับ แล้วก็วรรณะ ต่างๆก็จะออกเขียวนะครับ เขียวคล้ายๆเขียวอมเทานะครับ เนื้อในมวลสารก็เป็นลักษณะ เนื้อออกเทาๆนะครับ ดูลักษณะของเม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่ของดิน ที่มาทำนะครับ ก็คือที่ลำพูนนี้ก็จะมีเรื่องขึ้นชื่อเรื่องอ่า อ่า เหล็กน้ำพี้นะครับ อันนี้ดินดินที่มาทำก็จะมีธาตุของแร่เหล็กน้ำพี้ผสมด้วย เช่นเดียวกับพระรอดกู่วัดอุโมงค์นะครับ แต่ก็พระรอดกู่วัดอุโมงค์นั้นก็จะมี มวลสารที่เป็นเหล็กน้ำพี้เข้มขังกว่านะครับ หมายถึงว่าส่วนผสมทางเหล็กน้ำพี้จะเยอะกว่านะครับ ก็จะเป็น เหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลน้ำพี้นะครับ แร่เหล็กไหล ที่ไหลออกมานะครับ อยู่ในเนื้อนะครับ นะครับ เป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนสีดำๆกลมๆใสๆนะครับ อันนี้เป็น แร่เหล็กน้ำพี้นะครับ เป็นส่วน เป็น คล้ายๆกับ พระรอดกู่วัดอุโมงค์นะครับ ก็จะมีมวลสารตรงนี้นะครับ ที่ ผุดขึ้นมานะครับ จากเนื้อใน ที่ผ่านกาลเวลามานานนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยปรากฏในเนื้อดินนะครับ เนื้อดินจะไม่ค่อยมี ส่วนมากจะมีในเนื้อสีเขียวแล้วก็สี สีออก น้ำผึ้งนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่า ส่วนผสมที่มีสูตร มาทางเหล็กน้ำพีเยอะนะครับ เหมือนพระรอดกุวัดอุโมงค์ก็จะ มีปรากฏแร่เหล็กน้ำพีเหล็กไหล ผุดขึ้นจากเนื้อนะครับ จากเนื้อในขององค์พระนะครับ ที่ผ่านกาลเวลา นะครับ องค์นี้นะครับ แม้เป็นกุมหาวันนะครับ แต่ความ ผ่านอายุกาลเวลานะครับ ของมวลสาร เหล็กไหลก็จะ โผล่มาให้เห็นประมาณนี้นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ขอโทษนะครับผม กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยฮะ จับอะไรไม่ได้เลยฮะกล้อง โอ้โห อาจจะสะท้อนสมุดนะครับ สะท้อนสีเขียวของสมุดมันก็เลยแลดูให้ทำ เบลอนะครับ
แต่พูดเอา ได้นะ เออ